ปกติแล้วเนี่ยหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ยเราจะคิดว่ามันจบแล้ว แต่การดูแลหลังผ่าตัดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าจะทำให้คนไข้กลับไปสามารถใช้ชีวิตประจำวันเล่นกีฬาได้ การดูแลหลังผ่าตัดสำคัญไม่แพ้กับการผ่าตัดเลย สวัสดีครับ หมอธนาบูรณพันธฤกษ์นะครับ หมอเฉพาะทางเวชศาสตร์การกีฬาด้านข้อเข่าข้อไหล่สองกล้องนะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการดูแลหลังผ่าตัด ในผู้ป่วยผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าข้อเข่านะครับ อาจจะทราบกันแล้วว่าเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าหรือ เอ ซี แอล มันคือเอ็นที่อยู่ทางด้านหน้าตรงตำแหน่งนี้นะครับ ถ้ามีการขาดเกิดขึ้นเราก็จะมีการผ่าตัดส่องกล้องสร้างเอ็นไขว้หน้าข้อเข่ากันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ย เราจะคิดว่ามันจบแล้วนะครับ แต่การดูแลหลังผ่าตัดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าจะทำให้คนไข้กลับไปสามารถใช้ชีวิตประจำวันเล่นกีฬาได้ การดูแลหลังผ่าตัด การกายภาพเนี่ยสำคัญไม่แพ้กับการผ่าตัดเลย หลังจากผ่าตัดเราห้ามโดนน้ำเลยนะครับ แล้วก็พยายามยกขาสูงในช่วงสองสัปดาห์แรก ประคบเย็นเพื่อลดอาการอักเสบ แล้วก็ถ้ามันมีอาการเช่นปวดบวมแดงร้อน อันนี้ต้องรีบมาหาแพทย์เลย โดยเฉพาะแพทย์เจ้าของไข้ควรจะรับทราบว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ การกายภาพบำบัดหลังผ่าตัดสำคัญ อันดับแรกเนี่ยเราต้องเหยียดเข่าให้สุด ก็คือเหยียดเข่าได้ศูนย์องศา เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังผ่าตัดเราจะสอนคนไข้แทบทุกๆคนเลยว่าให้กดเข่าลงกับเตียงเพื่อให้เหยียดเข่าสุดนะครับ ส่วนการงอเข่าเนี่ยในระยะศูนย์ถึงสองสัปดาห์ เราอาจจะให้เขาเริ่มค่อยๆงอเข่าจนถึงเก้าสิบองศา อันเนี้ยต้องแล้วแต่เจ้าของไข้แต่ละคน เพราะว่าการผ่าตัดไม่เหมือนกัน บางคนมีการเย็บซ่อมเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าอย่างเดียว เย็บหมอนรองข้อเข่าหรือเปล่า หรือไม่ได้เย็บ เพราะฉะนั้นถ้าทำผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าอย่างเดียวเนี่ยงอเข่าได้เต็มที่เลย แต่ถ้ามีการเย็บหมอนรองข้อเข่าด้วยเนี่ย อ่ะ การกายภาพบำบัดก็จะต่างกันแล้ว เพราะฉะนั้นการกายภาพบำบัดในคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกัน เขาเรียกเป็น customized rehabilitation ต้องปรึกษาแล้วก็ซักถามหมอเจ้าของไข้นะครับ ว่างอได้เยอะแค่ไหน ต้องทำยังไงบ้างนะครับ บวม บวมเนี่ยบวมแน่ๆอยู่แล้วหลังผ่าตัด แต่อาการบวมจะดีขึ้นหลังจากสองสัปดาห์ ค่อยๆดี ค่อยๆดี ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามนั้น อันนี้ปกตินะครับ แต่ถ้าบวมแล้ว เอ้ย ดีขึ้น และบวมมากขึ้น บวมและร้อนด้วย อันนี้ปรึกษาแพทย์ด่วนนะครับ ในช่วง สอง สัปดาห์แรกเนี่ยต้องทำตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะครับ การลงน้ำหนักเอ่ย การงอเข่าเอ่ย ต้องคุยกันว่า เออ ลงน้ำหนักได้ไหม เต็มที่ไหม เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเราเย็บหมอนรองข้อเข่าไป หมอนรองข้อเข่าเนี่ยอยู่ด้านหลังข้อเข่าเนี่ยนะครับ ถ้าเย็บไปเนี่ยอาจจะลงน้ำหนักได้ไม่เต็มที่ เขาเรียกว่าการขาดแบบบางอย่างที่เราเย็บไปเนี่ยไม่สามารถลงน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ แต่ถ้าลงน้ำหนักได้แล้วหมอเจ้าของไข้บอกว่าลงได้เต็มที่เลย ก็เต็มที่เลยครับ อันนี้สำคัญ ก็อันนี้สำคัญมากๆ เช่นการบวมแดงร้อน อันนั้นต้องรีบมาพบแพทย์เลยนะครับ แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งอาหารนะครับ อาหารก็กินได้ปกติเลย ควรหลีกเลี่ยงบุหรี่ แอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้การสมานหรือการฟื้นฟูของร่างกายช้าลงกว่าเดิม เราโปรแกรมเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลย แต่เรามีเขาเรียกว่าเป็น milestone ง่ายๆ เช่นใน สอง สัปดาห์แรกเนี่ยคนไข้ควรจะงอเข่าได้ เก้าสิบ องศานะครับ สองถึงสี่ สัปดาห์อาจจะงอได้สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็คร่าวๆเนี่ยประมาณ สอง เดือนเนี่ยคนไข้จะเริ่มปั่นจักรยานแล้ว อาจจะเป็นเดือนครึ่งถ้าคนไข้แข็งแรงมาก แล้วก็ สอง เดือนเนี่ยเริ่มวิ่งเบาๆบน treadmill ได้
เมื่อแพทย์เจ้าของไข้แนะนำ
ส่วนการจะกลับไปเล่นกีฬาได้ในแต่ละคนเนี่ยต้องผ่านหลาย step มากๆเลย ทั้งการออกกำลังกายทั้ง quadriceps hamstring การกลับไปเล่นกีฬาได้เนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง อันดับหนึ่งเลยก็คือว่าปกติแล้วถ้าเราใช้การผ่าตัด เอ ซี แอล แบบใช้ เอ็น hamstring ส่วนใหญ่ถ้ากลับไปเล่นกีฬาได้ประมาณสัก หกถึงแปด เดือน อันนี้ต้องระบุด้วยว่ามันเป็นแล้วแต่ประเภทกีฬา ถ้ากีฬาแต่ประเภท low contact ไม่มีการ twisting ไม่มีการบิดหมุน เช่นปั่นจักรยาน อันนั้นอาจจะกลับไปเล่นได้เร็วถึง หก เดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นกีฬาที่เป็น contact sport เช่นฟุตบอล หรือมีการกีฬาที่มีการบิดหมุน มีการกระแทกเยอะ อันนั้นอาจจะถึง แปด เดือนเลยนะครับ แล้วก็แล้วแต่การผ่าตัดด้วยว่าใช้ N hamstring หรือ N ที่สะบ้า N ที่สะบ้าเนี่ยจะมีการสมานเร็วกว่า N hamstring อาจจะกลับไปเล่นกีฬาได้เร็วกว่า ขึ้นอยู่กับประเภทกีฬาด้วยนะครับ โดยที่ปกติเนี่ยก่อนจะเล่นกลับไปเล่นกีฬาเนี่ยเราต้องดูว่าคนไข้เนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยสองข้างกลับมาเท่ากันหรือเปล่านะครับ การบวมหายไปไหม แรงหรือของแรงของ quadriceps แรงของ hamstring กลับไปไหม มันมีการ test ง่ายๆคร่าวๆ เขาเรียกว่า single leg hop test single leg hop test ก็คือให้คนไข้กระโดดขาเดียวนะครับ กระโดดขาเดียวประมาณ สาม เมตร ดูว่าข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยมีความแตกต่างกันหรือเปล่า นี่คือ single leg hop test ไม่แนะนำให้คนไข้ไป test เองนะครับ ทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ under แพทย์เสมอ เพราะถ้าเกิดกลับไป test กลับไปลองเล่นเอง แล้วมันขาด อันนั้นคือเราต้องย้อนเวลากลับไปนับหนึ่งใหม่เริ่มต้นศูนย์ใหม่ แล้วก็กลับมารักษากันใหม่อันนั้นเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมันศูนย์เปล่านะครับเพราะฉะนั้นหลังผ่าตัด มันไม่ใช่จบแค่ผ่าตัด หลังผ่าตัดอีกหกเดือนถึงแปดเดือน ใจเย็นๆอันดับหนึ่งใจเย็นๆนะครับ คือนักกีฬาทุกคนหลังผ่าตัดแต่ใจร้อนเมื่อไหร่จะจะกลับไปเล่นได้บอกว่ามันมันไม่ได้ครับมันไม่ได้ มันต้องใจเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าหมอบอกว่าให้กลับไปเล่นได้อันนั้นแหละถึงจะกลับไปเล่นได้